อ้าว ตอนนี้หลวงพี่บวชอยู่นะคะ เล่นไม่ได้นะโยมพี่ๆ สาธุ มานี่ยังจะมาไหนอีก <laughs> ปั่นงานไป ดูดูแล้วจะได้เล่นคนเดียวนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราไปหาห้องกันดีกว่า ออนไลน์ ไม่ดิ โลโก้เหรอ ไม่ อะไรนะ มันหาห้องยังไงอ่ะ อันนี้หรอ ไฟล์เกมใช่ไหม Import สอง ทุกคนมากันยังทุกคน เอ้า อ่ะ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  อุ้ยทำไมไวจังเลยแว้นหนอ อะไรอะอยากได้สีม่วงอะ เอาเขาเอาไปแล้ว อันนี้เขาเล่นแว้นกันเหรอ เล่นกับใครก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย มันดูอะไรยังไงแล้วนะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวใครสแกน ใครสแกน เฮ้ย เปิดอันนี้ด้วย สีน้ำเงินสแกน <laughs> สีนี้ก็สแกน น้ำเงิน เอ่อ น้ำเงินน้ำตาล เราสามเราบริสุทธิ์มากๆ เฮ้ย ใครออกเกมวะน่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย นั่นน่ะสิ ไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะ ไอเพชรบอกปั่นงาน อยากเล่นจัด นั่งเล่นคนเดียวก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย สีน้ำอ๋อ สีน้ำเงินสแกนนี่หว่า เอ้า เฮ้ย ที่ไหน แอดคาเฟ่ ไวท์เดท เอิ่ม น้ำ อะไรนะ สีน้ำเงินมันจะบอกว่าอะไรอ่ะ บลูเหรอ บราวน์ สแกน อยู่ ไอ้นี่ไง เอ็ม เค no no อยู่อะไรนะ ไอ้ห้องนั้นน่ะ Reactor เขียนยังไงวะ ใครเป็นวะเนี่ย ไอ้นี่ละกัน <laughs> โดนเตะลงยานแน่ <laughs> เอ้า อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไง not imposter
โย
no ใครอ่ะ เดี๋ยวนะ ฮัลโหลนาย พี่เล่นคนเดียวเนี่ย พี่โคตรเหงาเลย พี่โดนเตะออกยานด้วย โอ้ย ใครฆ่าไอ้แดง
ผม
ฮัลโหล
ทำไมพี่เพิ่งชวนตอนนี้
ไอ้เขียว ทำไมอ่ะ
อ๋อวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากติวไงผมเหนื่อย
อ๋อ เหนื่อยก็ไปนอนซะนะหนู อาบน้ำกินนมนอน
ก็เลยครับ ไม่
ฮะ
ไอ้เด็กน้อย
เด็กน้อยชัดๆ
ยัง
เฮ้ย
นี่หรอ
ไอ้นี่ปะเนี่ย ไอ้นี่มันปั่นเยอะ
ใคร
ไอ้น้ำตาลมันบอกว่า เอ็ม เค เอ็ม เค เอ็ม เค เนี่ย sorry เอ็มเค
ใคร
เอ้าเขา left in left ออกจากเกม มีเอ้า
อ้าว
สารภาพอะไรวะ
เดี๋ยวให้พี่อันมาอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อ มาอยู่เป็นเพื่อน พี่ควรลีฟ
ให้พี่อันมาอยู่เป็นเพื่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวทักให้พี่อันมาอยู่เป็นเพื่อน
ใครนะ
พี่อัน
เฮ้ย น้องอันมาเหรอ ในที่สุดว่ะ น้องอันบอกในที่สุดแต่ไม่มา กำลัง ซี เอส โก พี่ชินบอกกำลัง ซี เอส โก ว่าบอ เกมอะไรมีคนเล่นด้วยเหรอ
ใช่
ซี เอส โก อ่ะ
ทำไมมาดึกจังเราวันนี้พี่มิน
พี่อันเลิศตอนดึก
ทำไมพี่มาดึก
เฮ้ย มันห้าทุ่มแล้วเนี่ย เฮ้ย พี่เป็นสีอะไรวะเนี่ย
ใช่แล้วอาจารย์ห้าทุ่มแล้วอาจารย์
ไหนดูพี่หรือเปล่าไหน
พรุ่งนี้อาจารย์วัน พรุ่งนี้อาจารย์วันอาทิตย์นี่หว่าอาจารย์เลย alert แปลก
คุณหลิน เฮ้ยพี่เป็นสีน้ำตาล โคตรไก่ โคตรไก่เลย
ๆอาจารย์ไม่สอนนี่หว่าพรุ่งนี้
เอ้ย ไอ้ม่วงมันจะตามมาฆ่าพี่หรือเปล่า ว้า
พรุ่ง พรุ่งนี้อาจารย์ไม่สอนนี่หว่า
What ไม่สอน
อืมพรุ่งนี้วัน อาทิตย์อาจารย์หยุด
Hide and seek คืออะไร Hide and seek
ชิวเฮ้ยมันคุ้นๆนะ
What ทำไมใครออกเยอะจังวะ
พี่อันไม่อ่านแชท ปิดไอ้นี้ไว้แน่เลย
อ่าน เมื่อกี้บอกในที่สุดไง
แชทไม่เซ็น
ทำไมคนออกเยอะขนาดนี้อ่ะ คืออะไรวะ ออกก็ได้ ออกด้วยก็ได้ จะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย
พี่อันปิดโนติเฟซไว้อีกแล้ว
โทรไป โทรไป เฮ้ย พี่ไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะเนี่ย
น่าจะ น่าจะดูซีรีส์อยู่แหละ นอนไหมพี่มีน
เฮ้ย หรือว่าพี่จะไปเดอะโคม่า
พี่ปันเรียนซื้อ
เคยดูเดอะโคม่าไหม
เออ
หรือว่า Dead by Dead by ที่เรารัก
ไม่ ได้บายกับพี่เพชรอ่ะชวนพี่เพชรสิ
เพชรมันบอกมันปั่นงาน
แต่พี่เพชร อ้าวเห็นเมื่อกี้พี่เพชรออนเดดบายอยู่นะ เมื่อกี้เลยเนี่ย
Restart Stream อะไรอ่ะ ปิด ไปไปเดทบายที่เรารักกันดีกว่า
ลุยเลย
น้องกรเปลี่ยนให้พี่หน่อย มันไม่มีใครมาเล่นเนี่ย
เขานอนกันหมดแล้ว
เขานอนอะไรเหรอ just chat นั่งคุยกับคนดู <laughs> มีคนดูกี่คนก่อน
คุยกับคนดูรู้จักคนดูเพิ่มขึ้น
หืม อะไรนะ
ตั้งคุยกับคนดูไง
ก็มันไม่มี มันมีคนเดียวสองคนเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> คุยอะไรกันอ่ะ เล่นไปด้วยคุยไปด้วยก็ได้เนี่ย
<laughs>
จริง เนาะ เนาะน้องกรณ์เนาะ เนาะเนาะ น้องอัน
สวัสดีค่ะ <laughs>
พี่เปลี่ยนเกมแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
แชทไม่ตอบ
รู้ไหมพี่เหงาถึงขนาดพี่ต้องเข้าไปเล่นห้อง
แชทไม่ตอบฮัลโหล
ไอ้นี่เลยนะ
โอ้ย
ฮัลโหลแชทไม่ตอบฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย
ฮัลโหลแชทไม่ตอบฮัลโหล
แล้วพี่มิ้นเล่นอะไรอยู่เนี่ย
พี่กำลังเข้าเดดบาย
เด็ดไป <laughs> เพราะมันไม่มีคนนะ
นั่นแหละ ทำไมวันนี้มันเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย ฮะ
อย่าพูดว่าวันนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้ ไอเพชรเมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย
พี่มินพี่อันดองแชท
อะไรนะ
พี่อันดองแชท
น้องแชทเหรอ
แหละเขาไม่อยากตอบก็ไม่ต้องทักเขาไปไง
เออเออพี่ตอบแล้วนะ
เออ
เอ๋
ไม่รู้ใครบอกให้ทัก
โอ้ย
เฮ้ยใครอ่ะใครไม่มีหรอก
ตอบแล้วด้วย
อันเนี้ยผมให้พี่อันมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วผมไปนอน
ไม่ใช่พี่อ่ะ
โอ้ไม่ไม่มีใครเล่นพี่
ไปเลย
ไม่ไหวจริงๆพี่
อาบน้ำ
ทำไงดีนะ
อาบน้ำกินนมนอน
<laughs>
ไหนๆนะ เฮ้ยพี่เล่นตัวอะไรเดี๋ย
ไปแล้วบ๊ายบายพี่เจอกัน
ซานต้า เอ้าจอดำ
วันนี้ไม่น่าเลย
หืม อะไรนะ
วันนี้ไม่น่าได้เล่นหรอก
นั่นน่ะสิ เฮ้ยทำไมจอพี่เป็นอย่างนี้วะ แป๊บหนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่